เมื่อเย็นวันซืนคุณไปที่ไหนกับใคร คนที่เป็นครูเนี่ยนะจะปฏิบัติตัวเสื่อมเสียไม่ได้เป็นอันขาด
แล้วคนที่มาเรียนครูใหญ่ ไม่ได้แจ้งรายละเอียดหรอคะ ว่าดิฉันไปกับใคร
เขาบอก แต่ฉันอยากฟังจากปากคุณ คุณรู้ไหมเมืองเล็กๆในนี้นะ ใครทำอะไรก็มีคนรู้คนเห็นไปหมด
ค่ะ เมื่อวานดิฉันนั่งรถไปกับผู้ชายที่ชื่อนักสิทธิ์ดิฉันรู้จักเขาเพราะว่าเขาช่วยมาส่งดิฉันไปที่บ้านคุณลุงวันแรกที่ฉันมาถึงรัชบุรีก็เท่านั้นเองค่ะ
ฉันอยากเตือนคุณให้ระวังตัวหน่อยนะ อย่าทำอะไรตามสบายหรือทำตามใจมากนัก เพราะในเมืองเล็กๆเมืองนี้ถ้ามีคนพูดถึงคุณในแง่ไม่งามมันก็ยากจะแก้ตัว ถึงอยากจะแก้ตัวก็ไม่รู้จะไปแก้ตัวกับใครจะไปปิดประกาศบอกกับใครก็ไม่ได้ ปากคนวิจารณ์เนี่ย ทำคนดีให้เป็นคนเสียมานักต่อนักแล้ว
ขอบพระคุณค่ะ ที่กรุณาเตือน แต่ดิฉันไม่เคยแคร์คำวิจารณ์ของใคร ดิฉันเชื่อในความบริสุทธิ์ใจของตัวเองค่ะ
แต่ความบริสุทธิ์ใจเนี่ยมันไม่ได้มองเห็นได้ง่ายๆนะ คุณนี่เป็นคนดีเป็นคนวิเศษแต่คนในเมืองเนี่ยเขาไม่ได้วิเศษเหมือนคุณหรอกนะ เขามองคนแบบธรรมดาสามัญและเขาไม่เห็นเหตุผล เพราะเขาไม่รู้ว่าเหตุผลอยู่ตรงไหน
ที่เขาไม่เห็น เพราะว่าเขาไม่ได้ตั้งใจมองเพราะว่ามีอคติบังตา ไม่ใช่ทุกคนที่ทำเรื่องที่สังคมบอกว่าเลวและจะกลายเป็นคนเลวทุกคนนะคะ ที่คนคดโกงมีอยู่เต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด ไม่เห็นมีใครกล้าพูดกับเขาเลยค่ะ ว่าเขาเป็นคนโกง ดีแต่ดูถูกดูหมิ่น คนที่ตัวเล็กๆไม่มีปากมีเสียง ดิฉันขอโทษค่ะ ดิฉันอาจจะพูดแรงไปหน่อย แต่นั่นมันคือความจริง
ความจริงที่คุณว่า มันอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลตัวคุณหรอกนะ